วันที่ 3 กันยายน 2566 คณะสงฆ์อำเภอค้อวังจังหวัดยโสธร ร่วมกับอุบาสกอุบาสิกา ข้าราชการ พ่อค้าประชาชน ได้จัดสวดมนต์ทำวัตรสัญจร ที่หอประชุม อำเภอค้อวังจังหวัดยโสธร มีพระสงฆ์เข้าร่วม 38 รูป มีผู้เข้าร่วม 665 คน ยอดเงินบริจาครวมทั้งสิ้น 21,862 บาท ขอให้บุญกุศลที่ท่านได้กระทำในครั้งนี้ จงส่งผลให้ท่านทั้งหลาย ได้ประสบแต่ความสุขความเจริญตลอดไป สาธุ สาธุ สาธุ
ธรรมชาติหลากหลายคนน้ำใจ ปันแบ่งไม่แก่งแย่งแข่งขัน จิต ผูกพันห่วงใยกันดังเป็นแม่เด
เข้าสู่พิธีการ
ียว
ในช่วงนี้ก็เวลา
มาเถิดนะพ่อมาลงนาวาน้ำลัง
15 นาฬิกาตรงเป๊ะ สำหรับนาฬิกาในมือ
เจริญพร
ชมสองฝากฝั่งลุ่มลำช
ในพิธี จุด ธูปเทียนบูชา
ีดูสีเขียว ชมห้วยพระบางไหลคอด ห้วยมดแดงไหลเชี่ยว ห้วยสันโดษโคดเลี้ยวแหล่งคนเที่ยวเที่ยววันสงกรานต์ ฟ้าหวนคนขยันปลูกถั่วมันกระเทียมหอมแดงขอวังก็เป็นแหล่งถิ่นปูแปลงผู้สร้างสรรค์ น้ำมอมทุ่งงามจดฟ้า ทุ่งกุลาพาดผ่านกุดน้ำใสรู้กันแหล่งผลิตภัณฑ์เกษตรอินทรีย์
ท่านสสบุญแก้วสมวงศ์ ท่านนายอำเภอค้อวัง ญาติโยมสาธุชนคนใจบุญทุกท่าน เอามือลงกันเลยคุณโยม ต้องขอ ความเป็นจริงถ้าขึ้น พรหมาจโลกามันต้องตั้งนะโมต้องตั้งนะโมสามจบ เพราะว่าวันนี้จะไม่เทศ จะเป็นการกล่าวสัมโมทนียกถา ต้องขออภัยท่าน มัคคนายก ถ้าศัพท์เป็นทางการเพิ่นบอกว่ามัคคนายก คือผู้นำในการที่ ความเป็นจริงทุกคนคือผู้นำ แต่ในวันนี้ คุณพ่อประมวล เป็นมัคคนายก ซึ่งตามศัพท์พจนานุกรม ฉบับบัณฑิต ซึ่งท่านได้เขียนไว้ว่าคือผู้นำในทางศาสนา เป็นต้นเสียงเป็นแบบเสียงที่ กล่าวเกิด แล้วก็จะหันเข้ามาสู่โครงการ ธรรมสัญจรคือหรือการสวดมนต์ธรรมสัญจร ซึ่งโครงการนี้เป็นโครงการของจังหวัดยโสธรโดยหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัด พระเดชพระคุณพระเทพวงศาจารย์ เป็นประธาน และก็ให้ส่วน ของ9อำเภอ แล้วแต่จะทำว่าใน9อำเภอใน คือท่านให้ทำต่อเนื่องไปทุกปี อำเภอ ก็ได้ทำต่อเนื่องกันมาหลายปีซึ่งได้หยุดชะงักไปในช่วง โควิด -19 หรือว่าโควิด -19 ซึ่งมันเกิดวิกฤต
เป อุตรายอนุทิสายสัตตาอเวราอัปยา ปชาเด คา สุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพ ทักขินายอนุทิสายสัตตาอเวราอัปยา ปชาเด กาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพ เหติมายติสายสัตตาอเวราอัปยา ปชาเด กาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพ อุปริมายติสายสัตตาอเวราอัปยา ปชาเด กา
ฟ้าหวนคนขยันปลูกถั่วมันกระเทียมหอมแดงขอวังก็เป็นแหล่งถิ่นปูแปลงผู้สร้าง รรค์ น้ำมอมทุ่งงามจดฟ้า ทุ่งกุลาพาดผ่านกุดน้ำใสรู้กันแหล่งผลิตภัณฑ์เกษตรอินทรีย์ มาเถิดนะพ่อมาร่วมศรัทธาบุญเดือนนี้เชิญเพื่อนพ้องน้องพี่ชมประเพณีบุญคุณลา วัดป่าลำดวนงามล้ำแหล่งธรรมชี้นำคนผ่านให้เบิกบานด้วยศรัทธา มาเถิดพ่อมาเที่ยวค้อวังดังเมืองสวรรค์